แต่คำพูดเพียงไม่กี่คำจากกาดทำให้ทุกคนช็อก เขาเป็นเพียงชายธรรมดาจริงหรือ หรือว่าพลังที่แท้จริงของสวรรค์กำลังรอจังหวะเปิดเผย เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปไม่มีใครคาดคิดได้ จอมเทพในร่างชายหนุ่มธรรมดา เดินออกจากประตูวังสวรรค์ ในชุดเสื้อผ้าฝ้ายเก่าที่มีรอยขาดเล็กน้อย สายลมยามค่ำพัดเบาๆ พาเอากลิ่นดอกไม้บนสวรรค์ติดตัวเขามาด้วย แสงจันทร์ส่องต้องผิวจนเห็นประกายทองแผ่วบาง เขามุ่งหน้าไปยังงานเลี้ยงของตระกูลใหญ่ในเมือง ที่ซึ่งเหล่าขุนนางและเศรษฐีมารวมตัวกัน เพื่อเฉลิมฉลองความมั่งคั่งและอำนาจ เมื่อจอมเทพเดินเข้ามาใกล้ประตูงาน กาดในชุดสูทดำสองคนจ้องเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า ดวงตาของพวกมันเต็มไปด้วยความรังเกียจ เฮ้ยไอ้นี่มาทำอะไรที่นี่ เสียงหยาบคายดังขึ้น พร้อมกับมือหนึ่งผลักหน้าอกเขาเบาๆ งานนี้สำหรับคนมีระดับไม่ใช่ขอทานจากข้างถนน อีกคนหัวเราะเสียงดัง แขกหลายคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆเริ่มหันมามอง แสงไฟระยิบระยับสะท้อนในดวงตาของจอมเทพ แต่ภายใต้แววตานั้นมีบางอย่างที่ค่อยๆเปลี่ยนไป ความสงบเริ่มกลายเป็นเย็นชา เจ้าว่าข้าเป็นขอทานงั้นหรือ น้ำเสียงเรียบแต่ก้องกังวานราวกับฟ้าคำรามในห้วงไกล อากาศรอบตัวเริ่มสั่นไหว แรงลมหมุนวนรอบเท้าของเขา ผ้าฝ้ายเก่าค่อยๆเปลี่ยนเป็นผ้าคลุมทองอร่าม กาดทั้งสองคนเริ่มถอยหลัง แต่ขาไม่ขยับราวกับถูกตรึงไว้ด้วยพลังที่มองไม่เห็น พื้นใต้เท้าเริ่มส่องแสง เสียงกระซิบจากสวรรค์ดังขึ้นเบาๆในอากาศ แขกทุกคนหยุดพูดทันที จอมเทพเงยหน้าขึ้น แสงแห่งเทพส่องทะลุผ่านเมฆเหนือหัว ทุกสายตาเบิกกว้างด้วยความตะลึง เมื่อเจ้าดูถูกผู้ที่ต่ำต้อยกว่า เขาพูดช้าๆชัดทุกถ้อยคำ เจ้าจะได้รู้ว่าความอ่อนน้อมคือสิ่งที่สวรรค์เฝ้ามอง ร่างของกาดทั้งแก๊งเริ่มลอยขึ้น เสียงร้องด้วยความตกใจดังระงม ร่างพวกเขาถูกกลืนหายไปในแสงสีทองที่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งงาน แขกทุกคนยืนนิ่ง มีเพียงเสียงลมหายใจของจอมเทพที่ยังคงก้องอยู่ในอากาศ กลิ่นดอกไม้สวรรค์แผ่วผ่านอีกครั้ง และทุกคนเริ่มเข้าใจว่า ชายในชุดเรียบง่ายผู้นั้นไม่ใช่คนธรรมดาเลยเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นทั่วบริเวณ เขาคือเทพจริงๆหรือ บางคนพูดด้วยเสียงสั่นขณะที่อีกหลายคนคุกเข่าลงโดยไม่รู้ตัว แสงจากท้องฟ้ายังคงส่องลงมา กลีบดอกไม้สีทองโปรยปรายจากเบื้องบน ตกต้องบ่าของจอมเทพราวกับสวรรค์กำลังค้อมคำนับ เขาหันมองไปรอบงาน โต๊ะอาหารหรูเต็มไปด้วยจานทอง ไวน์แดงสะท้อนเงาในดวงตาของเขาอย่างนิ่งลึก มนุษย์ช่างหลงในสิ่งจอมปลอม เสียงของเขาเบาจนแทบเป็นลมหายใจ แต่ทุกคนในงานกลับได้ยินชัดเจน หญิงสาวในชุดราตรีสีเงินร้องไห้ออกมา เธอจำได้ว่าเคยเดินผ่านชายผู้นี้ตอนเข้ามาในเมือง และเคยหันหน้าหนีเพราะคิดว่าเขาเป็นขอทาน ตอนนี้เธอสั่นเทา หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เพราะสายตาของจอมเทพหันมามองตรงๆ เจ้าจำข้าได้หรือไม่ คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศรอบตัวหยุดนิ่งอีกครั้ง เธอพยายามพูดแต่เสียงไม่ออกแม้แต่คำเดียว เปลวแสงอ่อนๆแผ่จากมือของจอมเทพ มันไหลรินไปทั่วงานเลี้ยง ทำให้แสงเทียนทั้งหมดดับลงในพริบตา ทั้งงานมืดสนิท เหลือเพียงแสงจากรัศมีของเขา ที่ส่องให้เห็นสีหน้าหวาดกลัวของทุกคน เสียงฟ้าร้องคำรามเหนือหัว แรงลมหมุนรอบงานราวกับกำลังทดสอบจิตใจผู้คน แก้วไวน์ลอยขึ้นจากโต๊ะและแตกกลางอากาศ จอมเทพหลับตาช้าๆ ข้าจะไม่ทำร้ายผู้ใดที่มีใจสำนึก แต่ในวินาทีนั้นเองเสียงหัวเราะเยาะเบาๆก็ดังจากมุมห้อง ชายวัยกลางคนในชุดสูทราคาแพงยืนพิงเสา เขาตบมือเบาๆด้วยท่าทีดูแคลน เทพงั้นหรือถ้าเป็นเทพจริงทำไมถึงแต่งตัวอย่างขอทานล่ะ แสงสายตาของจอมเทพนิ่งสนิท รัศมีรอบตัวค่อยๆเข้มขึ้น อุณหภูมิในอากาศลดลงทันทีจนไอเย็นเริ่มเกาะผิว เจ้ากล้าพูดเช่นนั้นกับผู้ที่ถือดวงชะตาแห่งสวรรค์หรือ เสียงของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงก้องที่สะเทือนหัวใจ พื้นใต้เท้าของชายคนนั้นเริ่มสั่น เสียงแตกของกระเบื้องดังขึ้นรอบตัว แสงสีทองเริ่มพุ่งขึ้นจากรอยแยก แขกทุกคนกรีดร้อง ลมหอบสุดท้ายของชายคนนั้นติดอยู่ในลำคอ ก่อนที่แสงจากสวรรค์จะกลืนเขาหายไปในพริบตา ความมืดกลับคืนสู่ความเงียบ จอมเทพยืนนิ่งอยู่กลางห้อง แสงจากรัศมีของเขาค่อยๆจางลง ทุกสายตายังจับจ้อง ไม่กล้าขยับแม้แต่ลมหายใจเดียว และไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปคืออะไรจอมเทพหันกลับมามองเหล่าผู้คนที่ยังคงยืนตัวแข็ง แววตาของเขาไม่ใช่โกรธอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความเศร้า เจ้าทั้งหลายลืมไปแล้วหรือว่า เสียงของเขานุ่มลึกแต่แฝงพลังสะกดทุกหัวใจ ความสูงส่งไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้าหรือทรัพย์สินแต่อยู่ที่ใจที่บริสุทธิ์ คำพูดนั้นสะท้อนอยู่ในอากาศ จนแม้แต่สายลมยังนิ่งฟัง น้ำตาของหญิงสาวหลายคนเริ่มไหล จอมเทพก้าวไปข้างหน้า รัศมีรอบตัวค่อยๆมืดลงกลับกลายเป็นแสงจันทร์ธรรมดา เขาเดินผ่านโต๊ะอาหารหรูที่ตอนนี้ถูกทิ้งร้างเหมือนของไร้ค่า แต่เมื่อเท้าของเขาสัมผัสพื้นตรงกลางห้อง พื้นหินอ่อนกลับส่องแสงขึ้นอีกครั้ง วงแสงทองค่อยๆลอยขึ้นรอบตัวเขา ทุกคนมองด้วยความหวาดหวั่น ไม่รู้ว่าเขาจะจากไปหรือจะปลดปล่อยโทษใหม่ลงมาอีกครั้ง ข้าจะไม่ทำร้ายใครอีก เสียงเขาเบาราวกับพูดกับลม แต่จงจำไว้คำดูถูกหนึ่งคำอาจชี้ชะตาชีวิตของเจ้าได้ ทันใดนั้น เสียงกลองท้องฟ้าดังขึ้นเหนือเมือง แสงจากสวรรค์แตกออกเป็นเส้นแสงนับพัน จอมเทพยกมือขึ้น แสงทองเหล่านั้นค่อยๆกลืนร่างของเขา ราวกับสวรรค์กำลังเรียกกลับบ้าน ผู้คนคุกเข่าลงโดยพร้อมเพรียง บางคนสั่นเทาบางคนร่ำไห้ เพราะรู้ว่าพวกเขาได้พบของจริง และเมื่อแสงสุดท้ายดับลง กลิ่นดอกไม้จากสวรรค์ยังคงอบอวลในอากาศ แต่เสียงหนึ่งแผ่วเบาดังขึ้นในหัวของทุกคน อย่ามองคนจากสิ่งที่เขาสวมใส่ เสียงนั้นลึกและอ่อนโยน เพราะบางครั้งเทพเจ้าเองก็เดินอยู่ท่ามกลางเจ้าโดยไม่มีใครรู้ สายลมพัดผ่านอีกครั้ง ผ้าคลุมบนเวทีงานเลี้ยงโบกเบาๆ และในความเงียบนั้นทุกคนรู้ว่าสวรรค์เพิ่งผ่านมาที่นี่จริงๆ แสงจันทร์เริ่มเลื่อนผ่านม่านเมฆ ส่องลงบนลานงานเลี้ยงที่ตอนนี้เต็มไปด้วยความว่างเปล่า เสียงเพลงหรูหราที่เคยก้องกังวานเงียบหายไปจนสิ้น เหลือเพียงเสียงลมหายใจของผู้คน และหัวใจที่ยังเต้นแรงด้วยความตื่นกลัวและสำนึกผิด หญิงสาวในชุดราตรีสีเงินยังคงคุกเข่า มือของเธอสั่นขณะยกขึ้นแตะพื้น ตรงจุดที่จอมเทพเคยยืนเมื่อครู่ พระองค์ข้าขอโทษ เสียงของเธอสั่นเครือ น้ำตาไหลหยดลงบนพื้นจนเกิดประกายแสงจางๆ ผู้คนเริ่มเดินเข้ามาทีละคน ต่างคุกเข่าลงเงียบๆโดยไม่ต้องมีใครสั่ง บรรยากาศเต็มไปด้วยความศรัทธาที่ผสมกับความหวาดกลัว ในมุมหนึ่งของงาน เศรษฐีชราเจ้าของบ้านยืนพิงไม้เท้า สายตาของเขาหม่นลึกและสั่นไหว เราหลงในความหรูหรามานานเกินไป เขาพูดเบาๆแต่ทุกคนได้ยิน จนลืมไปว่าความดีแท้อยู่ตรงไหน ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านประตูห้องโถง กลิ่นไวน์ผสมกับกลิ่นควันธูปบางๆที่ยังคงลอยอยู่ บนท้องฟ้า ดาวดวงหนึ่งส่องสว่างกว่าดาวอื่นทั้งหมด ราวกับเป็นดวงตาของจอมเทพที่ยังเฝ้ามองอยู่จากเบื้องบน ทันใดนั้น เสียงระฆังดังมาจากวัดบนเนินเขาไกลๆ เป็นเสียงเรียกยามเที่ยงคืนที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน ทุกคนเงยหน้าขึ้นมอง แต่ไม่มีใครพูดแม้แต่คำเดียว เพราะต่างรู้ในใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังตอบรับการสำนึกของพวกเขา หญิงสาวค่อยๆลุกขึ้น เธอหันไปมองประตูทางออก แสงจันทร์ส่องผ่านประตูนั้นพอดี เธอก้าวออกไปช้าๆ และเมื่อยืนอยู่กลางลาน สายลมเย็นพัดผ่านผมของเธอราวกับมีมือที่มองไม่เห็นแตะเบาๆ เธอยิ้ม น้ำตายังไม่แห้งแต่หัวใจกลับสงบ เพราะเธอรู้แล้วว่าเทพไม่ได้จากไปจริงๆ บางทีท่านอาจยังคงเดินอยู่ท่ามกลางผู้คน ในคราบของชายชรา หรือในร่างของคนจนที่ไร้บ้าน เพื่อทดสอบหัวใจของมนุษย์อีกครั้งรุ่งเช้าแผ่แสงอุ่นลงเหนือเมือง หมอกบางลอยคลอเคลียตามหลังคาบ้าน เสียงนกร้องปลุกชีวิตให้กลับมาอีกครั้ง ลานงานเลี้ยงที่เมื่อคืนยังส่องแสงระยิบ ตอนนี้เหลือเพียงเศษแก้วแตกและผ้าปูโต๊ะปลิวไหว แต่กลิ่นหอมของดอกไม้สวรรค์ยังคงไม่จาง หญิงสาวในชุดราตรีสีเงินนั่งอยู่ตรงบันไดหิน แสงอาทิตย์ตกกระทบใบหน้าเธอจนเห็นประกายแห่งความสงบ เธอเงยหน้ามองฟ้าราวกับกำลังรอใครบางคน เด็กชายตัวเล็กเดินผ่านมาหยุดตรงหน้า ในมือของเขามีกล่องไม้เก่าๆที่ปิดแน่นด้วยด้ายผูก พี่สาวครับเมื่อคืนมีคนฝากสิ่งนี้ไว้ให้พี่ เธอรับกล่องมา หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้เหตุผล มือค่อยๆคลายด้ายที่พันรอบออกช้าๆ ภายในกล่อง มีเพียงกลีบดอกไม้สีทองหนึ่งกลีบ และกระดาษแผ่นเล็กที่เขียนด้วยลายมือเรียบง่าย จงจำไว้ความศักดิ์สิทธิ์ไม่อยู่บนฟ้าเสมอไป บางครั้งมันซ่อนอยู่ในหัวใจที่กล้ายอมรับความจริง มือของเธอสั่น น้ำตาเริ่มไหลอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความเข้าใจ เธอก้มลงจูบกลีบดอกไม้เบาๆแล้ววางไว้บนหน้าอก เสียงระฆังจากวัดบนเนินเขาดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงที่ชวนขนลุก แต่เป็นเสียงที่อบอุ่นราวกับคำอวยพร ทั่วเมืองเริ่มมีข่าวแพร่ไปอย่างรวดเร็ว มีชายลึกลับในชุดเรียบง่ายมาช่วยเด็กตกน้ำที่ริมฝั่ง เขาหายไปในแสงทองหลังช่วยชีวิตเด็กไว้ได้ ผู้คนเริ่มพูดถึงว่าจอมเทพยังคงอยู่ในโลกมนุษย์ ในร่างของชายธรรมดาที่ไม่มีใครสังเกตเห็น หญิงสาวยืนขึ้นอีกครั้ง เธอยิ้มและมองไปทางทิศที่แสงทองส่องแรงที่สุด เธอรู้ท่านยังอยู่ และในทุกลมหายใจของผู้คน ในทุกการให้อภัยเล็กๆที่เกิดขึ้น แสงแห่งเทพก็ยังคงส่องต่อไปอย่างเงียบงัน สายลมยามสายพัดผ่านสวนดอกไม้ริมลานวัด กลีบดอกไม้สีทองปลิวลอยไปตามแสงแดด ราวกับมีมือของสวรรค์กำลังโปรยพรลงบนแผ่นดิน หญิงสาวเดินช้าๆตามทางหินที่ทอดยาวขึ้นไปยังยอดเขา ในมือของเธอยังถือกลีบดอกไม้จากกล่องไม้ใบเดิม ทุกก้าวที่เหยียบพื้นหินเย็นแต่กลับอบอุ่นในใจ ระหว่างทางมีชาวบ้านมากมาย บางคนยกมือไหว้เธอด้วยความเคารพ เพราะพวกเขาได้ยินเรื่องของหญิงผู้ได้พบเทพ แต่เธอกลับส่ายหน้าเบาๆ ข้าไม่คู่ควรกับคำเรียกนั้นหรอก เสียงของเธออ่อนโยนเหมือนสายลมในยามรุ่งอรุณ เมื่อถึงยอดเขา เธอพบพระชรารูปหนึ่งกำลังนั่งสงบอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ แสงอาทิตย์ส่องผ่านใบโพจนเกิดเงาเป็นลายระยิบระยับบนพื้น เจ้ามาเพราะตามหาใครหรือเปล่า เสียงของพระชรานุ่มลึก ดวงตาท่านเต็มไปด้วยแววเมตตาและความรู้แจ้ง หญิงสาวยกมือไหว้ ข้ามาเพื่อขอบคุณต่อสิ่งที่ข้าไม่เข้าใจในตอนนั้น พระชรายิ้ม เจ้าหมายถึงเทพที่ปรากฏในงานเลี้ยงหรือ เธอพยักหน้า ข้าเคยหัวเราะในใจเมื่อเห็นเขาแต่งตัวเรียบง่าย แต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าความเรียบง่ายนั้นคือความสง่างามแท้จริง พระชราหลับตา บางทีท่านอาจไม่ได้ไปไหน บางทีท่านอาจอยู่ในทุกหัวใจที่เริ่มเข้าใจความถ่อมตน หญิงสาวมองไปบนท้องฟ้า กลีบดอกไม้สีทองในมือเริ่มส่องแสงอ่อน ราวกับตอบรับถ้อยคำของพระชรา เสียงระฆังจากวัดดังขึ้นอีกครั้ง สะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา แต่ครั้งนี้ในเสียงระฆังนั้นมีเสียงกระซิบอ่อนโยนแทรกอยู่ เจ้าทำได้ดีแล้ว เธอยืนนิ่งน้ำตาเอ่อขึ้นในดวงตา แต่ริมฝีปากกลับยิ้มอย่างสงบ หัวใจรู้แน่ชัดว่าจอมเทพยังคงเฝ้ามองอยู่ไม่ไกลเลย สายลมยามบ่ายพัดแรงขึ้น กลิ่นดินและดอกไม้ป่าอบอวลรอบตัว หญิงสาวยืนอยู่บนยอดเขามองลงไปยังเมืองที่เริ่มมีชีวิตอีกครั้ง ทุกบ้านทุกถนนสะท้อนแสงแดดอ่อนๆ เสียงผู้คนค่อยๆเริ่มดังขึ้น แต่บรรยากาศยังคงเต็มไปด้วยความสงบและเกรงขาม กลีบดอกไม้สีทองในมือของเธอส่องแสงจางๆ เหมือนเตือนใจว่าพลังบางอย่างยังอยู่ใกล้ หัวใจของเธอเต้นอย่างอ่อนโยนแต่มั่นคง ทันใดนั้น ร่างชายเงียบๆปรากฏอยู่ใกล้ๆต้นโพ เขาไม่ได้แต่งตัวฟู่ฟ้าเหมือนในงานเลี้ยง เพียงชุดเรียบง่ายเหมือนคนธรรมดาแต่แววตาเต็มไปด้วยพลัง หญิงสาวสะดุ้งเล็กน้อย แต่ร่างนั้นไม่ใช่คนแปลกหน้า ท่านหรือว่าท่านอยู่ที่นี่จริงๆ เธอถามด้วยเสียงสั่นเครือ ชายคนนั้นยิ้มเบาๆ ข้าอยู่เสมอในผู้ที่เข้าใจความจริง ลมพัดผ่าน กลีบดอกไม้ในมือของเธอร่วงลงบนพื้นหิน ประกายแสงเล็กๆแตกกระจายเป็นล้านเส้น สิ่งที่ข้าเห็นเมื่อคืนไม่ใช่บทลงโทษอย่างเดียว เขากล่าว แต่เป็นบทเรียนสำหรับทุกคนที่ลืมความถ่อมตน หญิงสาวก้มลงเก็บกลีบดอกไม้ที่ร่วง รู้สึกถึงความอบอุ่นแผ่จากมัน ราวกับพลังของเทพกำลังซ่อนอยู่ทุกที่รอบตัว เธอหันกลับมามองเมืองอีกครั้ง และรู้ทันทีว่าแม้ผู้คนจะลืมง่าย แต่หัวใจที่เริ่มเข้าใจจะไม่ลืมสิ่งนี้ไปอีกนาน ชายผู้เรียบง่ายยืนอยู่ใกล้ๆสายลมพัดผ่าน ราวกับบอกเธอว่าการทดสอบยังไม่จบ แต่ความหวังและความเข้าใจเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น หญิงสาวยืนอยู่เงียบๆสายลมพัดเอาเสียงนกร้องและใบไม้กระทบกันเบาๆทำให้บรรยากาศรอบตัวเธอสงบแต่เต็มไปด้วยความคาดหมาย ชายผู้เรียบง่ายยืนนิ่ง ดวงตาของเขาส่องประกายราวกับดวงดาว แต่ไม่มีใครกล้ามองตรงๆเพราะรู้สึกถึงพลังที่ยากจะอธิบาย เจ้าจะทำอะไรต่อไปกับสิ่งที่ได้เรียนรู้ เขาถามด้วยเสียงนุ่มลึก ราวกับถามทั้งหัวใจและวิญญาณ หญิงสาวก้มลง มองกลีบดอกไม้สีทองในมือ แล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้น ข้าจะบอกต่อเรื่องราวของท่าน เรื่องราวของความถ่อมตนและความศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนอยู่ในใจมนุษย์ทุกคน ชายผู้เรียบง่ายพยักหน้า สายลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ทำให้กลีบดอกไม้ร่วงกระจายเป็นประกายทองเต็มพื้นที่ จำไว้ เขากล่าวช้าๆ การกระทำเล็กๆที่บริสุทธิ์อาจเปลี่ยนชะตาของผู้คนได้มากกว่าพลังใดๆบนโลกนี้ หญิงสาวยืนตรง น้ำตายังไหลแต่ริมฝีปากยิ้มเบาๆ รู้สึกถึงความอบอุ่นแผ่เข้ามาในหัวใจ และรู้ว่าจอมเทพยังคงเฝ้ามองอยู่ แสงแดดเริ่มส่องแรงขึ้น ส่องไปทั่วเมือง และทุกลมหายใจที่พัดผ่าน ราวกับถูกประทับด้วยพลังอันศักดิ์สิทธิ์ เสียงระฆังวัดบนเนินเขาดังอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่คำเตือน แต่เป็นเสียงแห่งการเริ่มต้นใหม่ เสียงที่บอกกับทุกคนว่าชีวิตและหัวใจที่บริสุทธิ์ยังคงได้รับการคุ้มครอง หญิงสาวค่อยๆก้าวลงจากยอดเขา แต่หัวใจของเธอรู้ว่า ทุกก้าวที่เดินลงไป คือการเดินตามรอยของเทพผู้เรียบง่าย ผู้ที่อยู่ใกล้ที่สุดในทุกหัวใจมนุษย์ และเธอรู้ดี เรื่องราวของเขายังไม่จบ มันเพิ่งเริ่มต้นจริงๆในโลกที่เต็มไปด้วยความโลภความเย่อหยิ่งและความเข้าใจผิดของมนุษย์ เมื่อหญิงสาวก้าวลงจากยอดเขา เมืองด้านล่างเริ่มคึกคักอีกครั้ง ผู้คนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่ร่องรอยของเหตุการณ์เมื่อคืนยังคงฝังอยู่ในใจหลายคน บางคนหยุดเดิน มองขึ้นไปบนฟ้า ราวกับกำลังมองหาใครบางคนที่ยังคงอยู่เหนือพวกเขา เด็กๆวิ่งเล่นตามถนน เสียงหัวเราะแผ่วๆของพวกเขา กลับเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ และเป็นเครื่องเตือนใจว่าพลังของเทพอยู่ใกล้มากกว่าที่ใครคิด หญิงสาวยืนอยู่กลางตลาด หยิบกลีบดอกไม้สีทองขึ้นมาอีกครั้ง มันยังคงส่องประกายอ่อนๆ เหมือนกำลังกระซิบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้จบเพียงแค่ครั้งเดียว ร่างชายผู้เรียบง่ายยังคงปรากฏให้เห็นเป็นเงาเล็กๆบนหลังคาบ้านบางหลัง ไม่มีใครแน่ใจว่าเขาอยู่ตรงนั้นจริงๆหรือเป็นเพียงภาพลวงตา แต่ทุกสายตาที่เงยขึ้นมองก็รู้สึกถึงความสงบและเกรงขาม หญิงสาวถอนหายใจลึก ข้าเข้าใจแล้วแม้ท่านจะไม่อยู่ตรงหน้าข้าก็ยังรับรู้ถึงพลังของท่าน เสียงลมพัดพากลีบดอกไม้ร่วงลงพื้น ประกายทองสะท้อนกับแสงอาทิตย์ ราวกับเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ ผู้คนในเมืองเริ่มรับรู้ ว่าความถ่อมตนและความเมตตาไม่ใช่คำพูดลอยๆแต่เป็นสิ่งที่ต้องแสดงออกจริงในชีวิตประจำวัน หญิงสาวยิ้มเบาๆมองไปทางฟ้า และรู้ว่าจอมเทพผู้เรียบง่ายยังคงอยู่ ไม่ใช่แค่ในแสงสว่าง แต่ในทุกหัวใจที่กล้าเปิดรับความจริง ในขณะที่เมืองค่อยๆฟื้นคืนชีพ เงาของเขายังคงทอดยาวอยู่บนถนน รอวันที่จะปรากฏอีกครั้ง เมื่อผู้คนลืมความอ่อนน้อม และบทเรียนจากสวรรค์จำเป็นต้องถูกสอนอีกครั้ง กลางวันผ่านไปจนใกล้ค่ำ แสงทองของพระอาทิตย์สะท้อนบนหลังคาและผนังอาคาร ผู้คนในเมืองเริ่มเหน็ดเหนื่อยจากกิจวัตรประจำวัน แต่บางส่วนยังคงเหลือความเงียบสงบแฝงอยู่ในหัวใจ หญิงสาวเดินกลับไปยังลานวัด ยังคงถือกลีบดอกไม้สีทองไว้แนบอก เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างอบอวลรอบตัว เหมือนใครบางคนกำลังสังเกตอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เสียงระฆังจากยอดเขาดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและอบอุ่น ผู้คนที่อยู่ใกล้ลานวัดเงยหน้ามอง ราวกับรับรู้ได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่แผ่ลงมา หญิงสาวยืนอยู่กลางลาน และรู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดบางอย่างจากฟากฟ้า หัวใจเต้นแรงแต่ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่เป็นความตื่นเต้นและความเข้าใจในความลึกลับ ทันใดนั้น ร่างชายผู้เรียบง่ายปรากฏขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่ในชุดฟู่ฟ้า แต่ในชุดธรรมดาเหมือนครั้งแรก แต่รัศมีของเขายังคงส่องประกายทอง เขายิ้มให้หญิงสาวเบาๆ เจ้าทำดีแล้วจงจดจำบทเรียนนี้ไว้ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเมตตาและความสงบ หญิงสาวก้มลง ถือกลีบดอกไม้แนบอก ข้าจะจดจำและจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้รู้ สายลมพัดแรงขึ้น ประกายทองจากกลีบดอกไม้กระจายไปทั่วลาน ราวกับบอกกับผู้คนว่าเทพยังอยู่ใกล้ คอยเฝ้ามองและทดสอบหัวใจของมนุษย์ต่อไป และในความเงียบสงัด ทุกสายตาที่มองเขาอยู่รับรู้ได้ทันทีว่า เรื่องราวยังไม่จบ และบททดสอบครั้งต่อไปของสวรรค์กำลังรอคอยผู้คนอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ แสงสุดท้ายของพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มแดง เงาของตึกและต้นไม้ทอดยาวลงบนถนนเงียบ ความมืดเริ่มเข้ามาแต่ไม่ได้สร้างความกลัว หญิงสาวยังคงยืนอยู่กลางลานวัด กลีบดอกไม้สีทองในมือส่องแสงอ่อนๆ เหมือนกำลังบอกว่าพลังแห่งเทพไม่เคยหายไป ร่างชายผู้เรียบง่ายค่อยๆก้าวเข้าใกล้ ทุกก้าวของเขาเงียบสงัดแต่เต็มไปด้วยพลังที่จับต้องได้ ดวงตาของเขามองทะลุหัวใจหญิงสาว ราวกับเห็นทุกความคิดและความตั้งใจ เจ้าพร้อมแล้วหรือที่จะเฝ้าดูหัวใจมนุษย์ต่อไป น้ำเสียงของเขาอ่อนโยนแต่ก้องกังวานราวฟ้าร้องไกลกลอย หญิงสาวพยักหน้า ข้าพร้อมและข้าจะไม่ลืมบทเรียนของท่าน เสียงเธอมั่นคงแม้หัวใจยังเต้นแรง ชายคนนั้นยิ้มพอใจ แสงทองรอบตัวเขาค่อยๆขยายออก กลายเป็นวงแสงอ่อนๆคลุมลานวัดทั้งหมด ผู้คนรอบลานมองขึ้นมา พวกเขาเห็นเพียงแสงและร่างเงาที่คล้ายคนธรรมดา แต่ทุกหัวใจสัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ หญิงสาวหายใจลึก ความสงบแผ่เข้ามาในตัวเธอ ราวกับรับรู้ได้ว่าเทพยังอยู่ที่นี่ และบททดสอบยังคงดำเนินต่อไป แสงทองค่อยๆจางลง ชายผู้เรียบง่ายเริ่มหายไปในอากาศ แต่ความรู้สึกของการเฝ้ามองและการสอนใจ ยังคงอยู่ในทุกหัวใจมนุษย์ที่ได้เห็น หญิงสาวยืนอยู่คนเดียว แต่ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เพราะเธอรู้ว่า เรื่องราวของจอมเทพผู้เรียบง่าย ยังไม่จบ และสวรรค์ยังคงส่งสัญญาณ ให้ผู้คนได้เรียนรู้ความถ่อมตนและความเมตตาอยู่เสมอ ค่ำคืนคลี่ตัวปกคลุมเมือง ดวงดาวเริ่มปรากฏระยิบระยับบนท้องฟ้า ลมเย็นพัดผ่านถนนเปล่า เสียงสัตว์กลางคืนเริ่มก้องในเงามืด หญิงสาวยืนอยู่บนลานวัด มองไปทางฟ้าอย่างนิ่งสงบ หัวใจเธอเต็มไปด้วยความเข้าใจและความหวัง แต่ก็รู้ดีว่าบททดสอบยังไม่สิ้นสุด ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นข้างหลังเธอ เธอหันกลับไปช้าๆ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงแค่รอยแสงสีทองเล็กๆ สะท้อนจากพื้นหินให้เห็นว่าเขาอยู่ใกล้ ร่างชายผู้เรียบง่ายปรากฏเป็นเงาเบาๆ ยิ้มเพียงแผ่วๆให้เธอ จำไว้ทุกหัวใจมีพลังที่จะเปลี่ยนโลก เสียงของเขาก้องอยู่รอบตัว แม้ไม่มีใครเห็นร่างทั้งหมดของเขา หญิงสาวก้าวไปข้างหน้า กลีบดอกไม้สีทองยังคงอยู่ในมือ แสงจากมันค่อยๆส่องไปตามทาง ราวกับบอกทางให้เธอก้าวเดินต่อไป เมืองด้านล่างเงียบสงบ แต่หัวใจของผู้คนเริ่มเปลี่ยนไป ความอ่อนน้อมและความเมตตาเริ่มแผ่ซ่าน เหมือนร่างชายผู้เรียบง่ายยังอยู่ทุกคนทุกแห่ง ค่ำคืนนี้ หญิงสาวรู้แน่ชัดแล้วว่า จอมเทพไม่ได้ปรากฏเพียงครั้งเดียว และบทเรียนจากสวรรค์ ยังคงดำเนินต่อไป รอคอยผู้ที่กล้าเปิดหัวใจและเรียนรู้ความจริง สายลมพัดพาเสียงกระซิบแผ่วเบา เจ้าทำได้ดีแต่ยังมีอีกมากให้เรียนรู้ แสงดาวสะท้อนบนกลีบดอกไม้ และหัวใจของหญิงสาวเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เพราะเธอรู้ว่าการเดินทางยังไม่จบ และจอมเทพยังคงอยู่ใกล้ๆเสมอค่ำคืนค่อยๆผ่านไปจนรุ่งเช้า แสงทองของพระอาทิตย์สาดส่องทั่วเมือง หญิงสาวยืนอยู่บนลานวัดครั้งสุดท้าย กลีบดอกไม้สีทองในมือส่องประกายอ่อนๆ ราวกับเป็นสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เสื่อมคลาย ร่างชายผู้เรียบง่ายปรากฏให้เห็นเพียงเล็กน้อย รอยยิ้มของเขาอ่อนโยน สายลมพัดเบาๆ ทำให้รู้สึกได้ว่าเขากำลังอวยพรและกล่าวลากับเธอ เจ้าทำดีแล้วจำบทเรียนนี้ไว้ในหัวใจ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่ก้องอยู่ในจิตใจ ความถ่อมตนและความเมตตาจะเป็นพลังที่แท้จริงของเจ้าตลอดไป หญิงสาวก้มลง จูบกลีบดอกไม้เบาๆ และวางไว้บนแท่นหินตรงกลางลานวัด น้ำตาไหลแต่ริมฝีปากยิ้มสงบ เพราะเธอเข้าใจแล้วว่าพลังของเทพไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์หรือความยิ่งใหญ่ แต่ซ่อนอยู่ในหัวใจของผู้ที่รู้จักเมตตาและความถ่อมตน ร่างชายผู้เรียบง่ายค่อยๆจางหายไปในแสงอรุณ ทิ้งไว้เพียงความสงบและความศรัทธาในใจทุกคน เมืองค่อยๆฟื้นคืนชีวิต ผู้คนกลับมาใช้ชีวิตประจำวัน แต่หัวใจของพวกเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หญิงสาวมองไปทางฟ้า สายลมพัดผ่าน ราวกับกระซิบเตือนเธอว่า จอมเทพยังคงอยู่เฝ้ามองและคอยชี้ทางให้หัวใจผู้คน และแม้บททดสอบจะจบลง เรื่องราวของความถ่อมตนและความเมตตา จะดำเนินต่อไปในทุกหัวใจที่กล้าเปิดรับ เธอเดินลงจากลานวัดด้วยความสงบ พร้อมรอยยิ้มและหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง รู้ว่าการเดินทางนี้เพิ่งเริ่มต้น และโลกนี้จะดียิ่งขึ้นได้ ด้วยหัวใจที่พร้อมเรียนรู้และเมตตาเหมือนที่เธอได้เห็น จบ